มันมากเลย
กันเนาะ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
หลังจากที่ไปหาปลามาเมื่อเช้า กลับมาสาวติ๊กก็จัดเมนูเลย ปิ้งปลานี่ ว่าไง
ปลาสูด ปลาก้า ปลาเข็ง ตำบักหุ่ง ตำปูดอง
ปลาหมอ
เอ้ย หอยดอง แล้วก็หมกปลา
หมกปลาน้อย
สาวติ๊กขอชิมหมกปลาน้อยก่อนเด้อ
เออ นี่ไว้ทางนี้ ปลา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ บ่เห็นหัว
เห็นปะ อะไรก็
เด้
บ่เห็นน้องกิน
ตำหอยดอง ใส่หอยเน้นๆ เลย
หมกปลามันฮะ
โอ้ ยามนี่ มันแล้ว หมานบักคัก
มือโดดพร้อม มาถึงก็ฟ้าวครัวไว้
ชิมปลาก่อน เป็นไง
ปลาเข็ง ปลาเข็งก็แม่บางใหญ่ แมวน้อย
หามุมขึ้นเลย
อย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าเพิ่งขึ้นมา
หามุมบินขึ้นมาเลยได้นะ เนื้อขาวจั๊วะเลย โอ้ มันฮ้อน
อุ้ย มีไข่ด้วย
ข้างนี่แต่ว่าฮ้อนอยู่
ฮ้อน ยอมรับว่าเพิ่งยกลงจากเตา
เนื้อนุ่มขนาดนี้เลย
ปลาเข็งก็แซ่บ
ยำมันอยู่เด้อ ก้าง
มันจะเนื้อหยาบมันเนี่ย หมกปลาก็หยาบ มันอยากเป็นปลาอันนี้ ปลาคาบของ
คาบของ
ต้องระวัง
ยำดีๆ เคี่ยวดีๆ เนี่ย
แซ่บ
ปลาซิวแม่ต้องหลายบ่เข้า ปลาซิวข้อย มันเนาะ
มัน มันหนักบ่
ปลาซิวต้องใส่แต่กลางคืนบอกเนาะ ต้องกลางคืนมั้ง กุ้ง หอย เข้าฮะ กลางคืนฮะ
หิวข้าว
ใครจะไปคิดเนาะ หนองข้างทางแบบฮะ ปลาเพิ่นรวมกันเต็มอยู่ เพิ่นลงบ่ทันบ่ จื่อจั่งใด
เพิ่นลงบ่ทัน
เพิ่นปล่อยน้ำ เปิดเขื่อน จะได้ปลาใหญ่บ่อยู่เนาะ
ดูเปิดเขื่อนหรือเขื่อนขาดเอง
เพิ่นเปิด
พังเอง
เปิดอยู่แล้วแหละ ระบายน้ำ เสียดายแม่ปลาค่าบ่อยู่เนาะ
กินแม่ไปได้เด็ก
ลูกมันก็ใหญ่เลยนะ ถือว่าใหญ่นะรุ่นนั้นเนาะ
ใหญ่แล้ว
สิไปหามาปล่อยลงสระอีกอยู่ดอก ปีที่แล้วเขาปล่อยตามธรรมชาติได้กินตัวบางใหญ่เนาะ
ตัวบางใหญ่ มันสิกินสัตว์ มันสิกินปลาชนิดอื่นก็อย่างไหม
เหมือนตามธรรมชาติ เพราะว่าปลาลงนี่เขาก็มีปล่อยปลาซิวปลากุ้งให้เป็นอาหารเพิ่นแหละ
แม่น
ดีกว่าปล่อยปลาหมอ ปลาดุก
บ่อยู่
บ่เจอจักโต ปีที่แล้วก็ปล่อยหลายได้ปลาหมอพี่น้อง มานั่นบ่เจอ เจอปลาขาวเนาะ ปลากด ปลาช่อนที่อยู่ในบ่อครับ
อื้อหือ เข้าที่ครัว ยังบางตัวยังบ่ไข่ ยังบ่ไข่ออกหั่นน่ะ ยังไข่เต็มท้องอยู่เลยนะบ่าวเคนเนาะ
ปลาขึ้นมาจากแม่น้ำใหญ่
เครื่องบินมาพอดี ไข่เด้ เอาขี้ไปหลอกก่อน เพราะว่าตอนย่าง ย่างถึงท่านเลย
ลำๆ เลยแหละ
อำลำเลยแต่ดูพุ่นน่ะ แซ่บบักคัก ขึ้น
หนังอะไร
กันนะ อ้าว แมวน้อย ขึ้นบ้านเลย
หาแม่ขึ้นมา แม่ขึ้นมานี่นอนบนอยู่
แม่
แม่เพิ่นมารีนอนข้างบนน่ะ หาบ่เจอเหรอ
ข้าวก็ฮ้อน ปลาก็ฮ้อน
ลองปลากามึงดู
แซ่บแซ่บแล้ว
ก้างมันหลาย ฮ้อน อาหารเด็ก
ๆ แบ่งไว้แกงส้ม แล้วก็สาวติ๊กเฮ็ดส้มปลานำจ้ะ ไว้ตั้งหลายเมนูเลย
โอ้ ได้หลาย จะไปหาอีกอยู่ดอก มื้อว่าง เลาะหาหม่องไหนน้ำขาดวังแล้วจัดการโลดเนาะ
ช่วงนี้ปลามันจะค้างตามหนองเนาะ
ลงบ่ทัน
ลงบ่ทัน
มันบ่แม่นช่วงหน้าปลาลง แต่น้ำมันลงปะเพิ่น
แม่น
หน้าปลาบ้านเฮาลงแค่ 11 12 เนาะ 11 เดือน 10 เดือน 11 เนาะ
เดือน 10
เดือน 10
เดือน 10 เดือน 11
ประมาณนี้แหละ
ฝนสิเบิดหั่นแหละ
ปลาสิเริ่มลง
ได้กลิ่นปลาบ่ หรือว่าอยากหาแม่
เนาะ
ฮ้องบ่เซาอยู่แมวน้อย เกลือแล้วจ้ะ
อาการเพิ่นแล้วก่อน
เอาปลาให้ดู
ปากเพิ่นแล้วก่อน
แม่ก็ตามมาบัดนี้
หาเป็นบ่ หาเป็นอยู่เนาะ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอิ่มแล้วแม่
นอนอยู่ข้างบ่าวเคน แม่เพิ่น
หอยดองขวดนี่ก็หลายพกกันเล่น
หมกใบตอง สามชั้น
หมกนึง เมนูธรรมชาติอีกแล้ว
ทั้งผักอีตู่ทั้งผักกะแยงได้อยู่นะ
<laughs>
หอมแดง ผักอีตู่ ผักกะแยง จะมาหอม
ฮะ อ้าวนำ เห็ดกระเสียกที่ออกเลยเนี่ย อากาศมันนะ
ไม่ ไม่อย่ามากัดหลัง หอยดองแซ่บเนาะ
ครับ
เพิ่นมาอีก ซื้อไว้อีก บ่เค็ม บ่คาว
พอดี น้ำเพิ่นสะอาดเนาะ
สูตรใหญ่ กินพวมฮ้อนมันแซ่บ กินปลา
นี่ปลาปิ้ง
กินปลา
ปลาก่าไข่
โอ้ ไข่อยู่แล้วปลาก่าก็เลย เป็นสีเหลือง ไข่ปลาเขาเป็นสีส้ม โอ้ ปลาสูตรมันขนาดบ่าวเคนเด้
อันนี้ก็มันปลากา ปลากาก็มัน
ไข่
เหลืองเลย
อยากกินอีกเลย หาอยู่หากินก็ได้กินแบบนี้เลยเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
บ่ได้ พอได้เข็นได้ขายก็บ่ได้ซื้อกับข้าวมากมาย
เลาะหาตามฤดูกาลเลย
ขึ้นมาเป็นเฉย
แม่นบ่ กินเตียงละ
ได้กินปลา
เก่งเกิน
เก่งแล้ว เก่งแล้ว วิธีขึ้นแล้ว
ที่งามขนาด
มันสิเคยตัวขนาด มันสิเคยตัว ลงไป ได้กินปลา
ไว้สองตัวให้ตาต๊อกไปเลี้ยงสองตัว แบ่งกันเลี้ยง แมวขยายพันธุ์ไวเด้อ เอาไว้คู่โตนี่เลี้ยงบ่ไหวเด้อ
แต่ก็ต้องเลี้ยง
เหมือนเราอยู่ทุ่งนา หนู
หนู
หนูก็หนูตัวน้อยๆ ครับ
หนูซิง กินปลา
นะ
ลงไป
มันดื้อนะ
เอาให้นะ ปั้นข้าวเหนียวให้นะ
กินข้าวเหนียวปั้นแล้ว
ลงข้างล่าง ลงข้างล่าง ปลาสูตรขยอมอย่างนึง
ก้าง
ก้างอยากหลาย
มีปลานี่บ่มีก้าง ปลากาย
เมนูเพิ่นมันต้องลาบเหนียว
หลายๆ ตัวใหญ่ๆ ขายุลาบเฮ็ดตำบักหุ่งเนาะ
แซ่บ ฝีมือบ่าวเคน ทุกครั้ง
เอาเสียบนี้ นี่ นี่ มาอย่างนี้ มากอีหลีได้มื้อนี้ บ่มีลมกระดิกเลยนะ กลัวแต่ฝนนั่นแหละมาทื่นลง
มันเป็นสีเหลือง อ่ะ
ข้าวก็ฮัก
ข้าวสวดพี่แซ่บ นั่นแหละเพิ่นว่าค่ะ เมนูมัก เมนูแซ่บ ลืมอิ่ม ข้าวเบิดติ๊บ ที่มาเป็นหยังข้าวเบิดติ๊บ
ข้าวเบิดติ๊บ จกเอา จกเอา เซ็ตจังเลย
เมื่อยสิ เอ้า ข้าวเบิดติ๊บนะ เพลินเลยค่ะ กินเรื่อยๆ เรื่อยๆ กินเลย
นานแล้วเรากินปิ้งปลาเนาะ
เนาะ
มันจะฝนใหม่
ยังจะยกยอได้
ใช่
ปลายังบ่ลงโต ลงแรกๆ ก็มีแต่ปลาไหล
ปลาไหล
ฝนตกดีอยู่ มันหังบ่
บ่มีน้ำ
มันบ่แห้ง
มันบ่แห้ง
มันพอดี น้ำพอดี
ตกพอดีแบบ น้ำบ่ไหลออกแก่งแบบนี้เนาะ พุ้นแหละ เดือน 10
มันพอดีน้ำค่ะ แต่ก่อนหน้าค่ะ ปัญหามันฝนรินเบิดมื้อเบิดเว็น มันบ่ได้แดด
บ่ได้แดด
ปีนี้เขาได้น้ำคัก แต่ว่าหากข้อเสียหั้น
บ่ได้แดด
มันจะเปื่อยเนาะ เริ่มจ่มกันว่าเขาจะเปื่อย
เปื่อย หาเจ้าอยู่แล้ว
เป็นโรคใบด่างใบหยังบ่รู้ มันจะเปื่อย
ยุบ ยุบ แล้วเปื่อยไปเลย
บ่เคนสาวติ๊กก็เป็นเจนึ่งอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ ครับ
นั่นแหละ ทั้งกินทั้งเผ็ด ทั้งข้าวฮ้อน ทั้งหยังนี่แซ่บ เบิดอีกแล้ว นั่น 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 นั่น
มันแอบดูมัน
ตัก เอาให้เนี่ย
กินได้เลย
เคยตัวก็อยาก
เอา ขู่ให้แม่แบบนี้
หวงกินค่ะ
เออ
เก่งใช่เหรอ
คาบหนีเลย ห่วงขนาดนี่เนาะ
บ่เคนอิ่มแล้วบ่
อิ่ม
อ่ะ อิ่มแล้วลาพี่น้องเลยจ้า
แซ่บขนาดเลย เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แซ่บแซ่บ